สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับHongYokGamerอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire นะ เพราะว่าแบบ เอ่อ Minecraft เนี่ยเรายังไม่เล่นนะ
ขอบ
คิดว่าจะเล่นพรุ่งนี้ แต่ว่าเราจะลงมะรืนนี้ <laughs> ลงวันเว้นวัน วันหนึ่งลง TikTok วันหนึ่งลง YouTube
ฮัลโหล แกได้ยินเสียงเขาปะ
ได้ยินได้ยินแป๊บหนึ่ง
วันนี้มากับอ่ะเรียกโหมดสี่วีสี่จะอันดับเลยเหรอ เออไม่ต้องมาถึงแบบอีจะโอเคโอเค วันนี้มาเล่นกับพี่แอนด้วยนะค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็มีพี่แอน
เออ
อันนี้เราจะเป็นแบบสาย
แค่แรงเปล่า
mark เลยก็คือ เอาโมโคมา เอาเออเดกิมา แล้วก็เอาชิโร่มา ก็คือครบ มันมีตัวที่ mark ได้อีกแค่นี้
เออ
ที่เรามี
ไม่คือเขาคิดว่าเขาอ่ะจะเอาตัวเอ่อโรเปิดโรอะไรโรอะไรไม่อย่างอะไรหุ่นยนต์อ่ะเออเขาจะเอามาแต่แกเอามาก่อน
ไม่มินคือเราไม่ได้เราเราเอามาแค่ตัวมินเราอันนี้ เอามาแค่ตัว
เขาเอาตัวนี้ก็ได้เด็ก
แล้วมินก็เอา skill เป็นสลับกันกับมินแล้วกัน
อุ้ยมีตัวใหม่มาด้วยอ่ะชาชาลิวน่ารักอ่ะเนาะมีเต่า
มินมันก็ไม่ได้ใหม่มากนะ <laughs> มันมาแบบค่อนข้างนานอยู่
ไม่ค่อยได้เล่นนานอ่ะเออไม่ค่อยเห็นก็ต้องเข้าใจนะ
มินรู้ไหม
อ่ะเริ่มเลย
แล้วตั้งฉายามินว่ามินนี่สายตุย
ฮะ ขายเลยนะ
สายตุย
เดี๋ยวตบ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 
<laughs>
เริ่มเลยนะ
ก็มินตายบ่อยล้มเก่ง
เริ่มเลยแล้วกันไม่รู้ละที่นี่จะทำอะไรมีใครใครใช้โมโคบ้างปะใช้ทุกคนนั่นแหละ
เรา
ใจเห็นที่แน่เห็นของใจเพราะเห็น
เห็นมินใช้
สัญลักษณ์เอ๊ะกันเลยสัญลักษณ์สัญลักษณ์สัญลักษณ์
แล้วก็เห็นพี่แอนใช้เพราะว่า
อันนี้แถบระยะไกล
เออตรงผมเนี่ยมันเห็นสีเขียวๆอยู่
อุ้ยแม็กซิมผู้ชายคนชายคนหนึ่ง เอ็ม วี พี หนึ่งต่างหากมาเดียว คุยไง
ถ้าจะถามนะว่า
โอ้โหอะไรอ่ะฉันอยู่
ทำไมชื่อ
silver คนเดียวเลยอ่ะ
ทำไมชื่อมันถึงไม่เหมือนเดิมไม่ใช่อะไรนะก็คือไปเข้า clan clan หนึ่งมาเขาให้เปลี่ยนชื่อก็เลยเปลี่ยนแล้วตอนนี้ก็ออก clan มาแล้ว
แก ทำไมแกไม่อยู่คะคะแกไม่รักฉันแล้ว
อ้าวก็ตอนนั้นมินก็ คือเราก็อยากไปอยู่ clan อื่นมั่งตอนนั้นเราก็สร้าง clan ตัวเองแต่เห็นไม่มีใครเข้าก็เลยยุบ clan แล้วก็ไปเข้า clan อื่น
มาเข้าแคนเขาหน่อย
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเออ
แคนเขาไม่ต้องเปลี่ยนชื่อดีออก
แต่เราไม่มีบัตรเรียนชื่อแล้วไง
ก็ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อไง
เออ
ช่วยด้วย
หายผ่าน ช่วยด้วยตามเพื่อนไปรักกันนะ อ้าวมันไหนหมด เฮ้ยเพื่อนเก่งว่ะ ดูดูเอ็ม
First blood.
อ๋อมันไม่ได้มาเทเขียวนี่หว่า ตกใจเลยนึกว่าเก่ง
โดนหัว
แล้วหัวไม่ติดอ่ะ
เราลากหัวติดแต่ว่าต้องระยะกลาง
เขาไม่ติด แต่บอกว่าจะ
ระยะอื่นเราไม่ถนัด
หัวไม่ค่อยติดเลยอ่ะจริงอ่ะ พิมพ์พิมพ์แล้วเขาลากหัวไม่ติดเลยไม่ได้เล่นนาน
Double kill.
หรือเขาไม่ค่อยถนัด ของพี่ลากหัวง่าย
เฮ้ยช่วยหน่อย
Double kill.
แล้วแต่ครับผมมันยังไม่ได้หาหาใครไม่เจอเลยอะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเราเล่นเอ่อ จีสามหกแล้วกัน
ของว่าดิ จะบอกว่าพี่อาเขาซื้อโน้ตบุ๊กมาแล้วก็หลังจากแบบที่เก่งๆอย่างนี้พอไปเล่นโน้ตบุ๊กนี่คือแบบ
เราก็เป็น เราเคยเล่นใน
ดีเออเออ
เราไม่
ให้คนค่าเขาก็เป็น
เราเคยเล่นแบบอย่างอื่นที่ไม่ใช่โทรศัพท์กับ
ตอน
iPad อยู่
ตอนนั้นเขาขอพี่อันเล่นโหเล่นยากมาก
แล้วก็บอกเลยว่าเล่นยาก
ไม่คือมันไม่อาจจะไม่ถนัด
กดชิปแล้วมันวิ่งนี่มันไม่ใช่ทางเราอะปกติกดชิปถ้าเอาตามจริงเราคิดว่ามันจะคล้ายๆ Minecraft ไงเรื่องปุ่มอะเราคิดว่ากดชิปมันจะนั่งที่ไหนได้มันวิ่งเลย
ตอนนั้นเขาขอพี่อันเล่นก็แบบเข้าใจเลยเข้าใจเลย ว่ามันยากมาก คืออาจจะไม่ยากสำหรับบางคนไง แล้วมันก็คล่องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ก็ฝึกไปมานานอะไรก็คล่องอีก
บางคนก็เล่นมาตั้งแต่เริ่มเลย
First blood.
บอกไอ้วอชุมหน่อย แกเขานะหน้าเขาอ่ะ
มีนข้างหน้ามีนน่ะคือฝั่งที่เราตั้งไอวอล เราจะไปรู้ไหม
อะไรความหวัง ฉันเล่นเก่ง มีคอวีด้วย
กดแอ
อะไรให้เลย ง่วง ไปที่พาไป
Double kill.
เราตายเพราะมินไม่ยิมบอกทิศเราเลยเนี่ย
triple kill ฮะ
เราตายเพราะมินไม่ยอมบอกทิศเราเนี่ย
Triple kill
Triple kill.
โอ้สวยสวยครับผมกดไลค์กดไลค์นี่
เฮ้ยซื้อปืนเกือบไม่ได้
ด่าอะไรไม่
อันนี้เราชอบเล่นมากเลย ปืนใหม่
Need equipment.
โห มินโดนใครต่อยมาเนี่ย ตาม่วงเลย โดนใครต่อยมาตาม่วงเลย
เดี๋ยว เอ๊ะอุ้ยด่าใหม่เหรอ เออใช่เก่า มันก็เก่าจริงนั่นแหละ อืมแล้วเป็นเรื่องหัวนี้
เมื่อกี้เราไปปิดพัดลมมาเสียง
ผมผมได้แต่งงานแล้ว
First blood.
มันเข้า แล้วเสียงมันดังไง
ผมมีชุดแต่งงานยัง
อืม มีแล้ว มีนานแล้วด้วย ตั้งแต่แหวนเข้ามาใหม่ๆอ่ะ
ถ้าไม่แค่มา ไม่มีไอวอลอีกเหรอ
ฉันลงแล้วกัน
ไม่แกแป๊บนึงขอขอรถหน่อย
ลงลงก่อนลงก่อนลง ก่อนลงก็ได้ก่อนลงก็ได้
โหไม่ได้
อ้าว อ้าว ไม่ทันนะ คิดว่ามันยังไม่ขึ้น
Double kill.
อันนี้คือมุมมองของพี่แอนตี้นะคะ
อ้อมแบบสุดท้ายโลกนะ
ชิโนบุ
ฮาโลเอาน้ำหมอกอ้อมด้วยไหม
ไม่มีคนอ่ะ
นี้
ตายวงเดี๋ยวเพื่อนเขาไปแบนแบบ
หนึ่งสี่อะทุกคนโอ้โห
เดี๋ยวเขาไปรายงานไอ้เนี้ย
เป็นกระต่ายมีอะไรไหมเนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนเขาจะไปรายงานเอ่อ ปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือหรือโยนเกม
ถ้าโดนลุมก็ไม่ไหวอ่ะเอาจริง
ต้องมาทีละคนนะ
ไอ้เมื่อกี้คือให้ดูนะว่าถ้าเกิดว่าออกหมอกแล้วมันจะโดนรายงานอะไร
ถ้ามาทีละคนเพียงก็ไหว
มันควรโดนรายงานอะไรไม่ได้จะแบนนะฮิ
Triple kill.
โอ้โหดูเรื่องมันดิเก้า
เล่น safe safe หน่อย เล่น safe safe หน่อย
อะไรอะครับผมไม่เข้าใจอะครับผม
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
Need equipment.
ไม่มีเหตุแก่ตังหมดการเหลือศูนย์นะ
ตังศูนย์ ไปด้วยกัน
ตามพี่แอมไปดีกว่าตามพี่แอมไปชนะผมผมขอเป็นลูกศิษย์หน่อย ขอเป็นลูกศิษย์
ตามไป
พี่แอมควรเป็นหัวหน้าแคนนะ
แก๊งผ้าคลุม แก๊งผ้าคลุม
ไม่ดีเขาไม่เป็นหัวหน้าแคนได้ไม่เก่ง เขาจะปรับให้พี่แอมเป็นหัวหน้าแค อย่างน้อยพี่แอนก็เก่งกว่าหนูไม่ช่วย
ช่วยด้วย
ช่วย
First blood.
อุ้ย เอ็ม เอ็ม พี ไอแพมีอะไร
ไม่มีโฟ
อ่ะขอ เอ็ม โฟ แล้วจุ่มมาค่อยไปก่อน
ฮะ โอ๊ยไม่มี
โอ๊ยกำลังเย็บแลกปืนกัน
Double kill.
เฮ้ยแต่เราก็ไปอ่าน
เอาเฮ้ยไม่เห็น
Triple kill.
แต่ตอนนี้ไม่เล่นแล้วนะต้องไป เวลาจะหมดอ่ะ
แล้วเราก็ได้เล่นแค่เกมเดียว
คือเขาอ่ะต้องไปอ่านหนังสือเพราะอาให้อ่านแม่ให้อ่านเสร็จแล้วเขาก็
Need equip.
คิดว่าจะไปปั๊มก็
Need equipment.
ไม่รู้สิ
มีระเบิดไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะ
มีเงินสักสองร้อยไหม เอาไปซื้ออะไรหมดเนี่ย
ก็ซื้อของ แล้วทำไมเขาเดินมาตรงๆเนี่ย หรอ
เราไปเดี่ยวๆดีกว่า เราไม่ค่อยชอบไปหลายคน
First blood.
แต่ครับผม สวยครับ
ผมก็ทานไป
อ่า Barrett โอเคเก็บ Barrett ทัน ดี
สวยครับผมสวยครับผม ใครมีกระตุ่ง H G เอ๊ะใครมีกระตุ่งเอ่อ H G ป่ะ H G X G เฉยๆ
ฮะ
H G อะกระตุ่ง
เอส จี ใช่ไหม
กระสุนลูกซอง
แดงเหรอเราไม่มี
กระตุ่นลูกกอ
ไม่มีลูกซอง
มีปะ
เราไม่เล่นลูกซอง ดูก็รู้เนี่ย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 ไม่เล่นลูกซองเลย
ใช่
ตอนนี้เราก็ ตลอด แต่บางครั้งอ่ะตาตาที่ของเนี่ยถ้ามีเงินก็ควรซื้อลูกซองเพราะมันยังไม่มีกล่องไง พูดให้ได้ไหม
ใช่คะ มันอยู่ไหนอ่ะ
แต่มันอยู่ข้างบนบ้านตรงนั้นเห็นปะ
มันอยู่ตรงเครื่องเดินลงมา
First blood.
โอ้ หมดเลยอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
ตัวตรงเพื่อนตาย
ไปตายเว้ย เฮ้ยอ้อมอ้อมผมของอ้อมเลย อุ้ยใช้ใช้บาเลตใช้บาเลตนะ
อะไรวะ
บาเลต
โอ้ยตอนนี้เราต้อง
คนอื่นตายก่อนหมดเลย
ไอ้ชูสู้ คล้ายๆเอ้ยเหมือนเลยอ่ะไม่คล้ายอ่ะเหมือน ไอ้ชูสู้
มันจะมีใครแบบมาเล่นอย่างนี้ไหมบาเลตกับเออปืน เอ อาร์
Need equipment.
มีปะเห็นไหม ใครมีไม่มีเลยเหรอ
เฮ้ยใครก็ได้มายืนตรงนี้หน่อยจะขึ้นจะขึ้น มีนมีน
อะไร
มายืนตรงนี้หน่อย แล้วมินมายืนให้เราตั้งแต่แรกมินก็ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาหรอก
นี่เอามา
อะไรเพื่อนไม่ใช่ฉัน ระวังหาระวังหา
First blood.
ของแกอย่าเพิ่งหยุดอยู่ตรงนั้นดิ
ไม่
หัวเราะได้ไหม นี่ระวังหลังนะ
ยิงเลยมิ้นข้างในรถอ่ะเออมันมันอันนี้มันเจ็บ มันไม่ทันแล้วมันพันยาแล้ว
ไม่ไหวอ่ะ มันมีสองตัวเลย
เมื่อกี้ผมยิงเจ็บ
อุ้ยมันพันยาแบบ
ตีมัน
ผมอ่ะ ผมมาชูกันแล้วผมมาชูกันแล้ว โอ้โหไม่หัวคิวจัง
หลังหลัง
หมดแล้ววันหลังแล้ววันหน้า คิดว่าคลิปนี้ควรลง TikTok หรือ YouTube
แต่ว่าเดี๋ยวตัดไปลง YouTube ได้ตัดไปลง TikTok เฮ้ยมันจะฆ่าเราด้วยตัวมัน
แก
เราค้าง
Double kill.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคจบแล้วแค่นั้นแหละพอละ
โอ้เพื่อนไม่น่าออกเลย เพื่อนไม่น่าออกเลยอะ เพื่อนเขาออกอะไหมอะ
พอแล้วนะไปละบ๊ายบาย
งั้นสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
We all deserve the truth.
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถึงคลิปนี้จะจบเร็วไปหน่อยก็เถอะ
We all deserve the truth.
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
แอปเสียง <laughs> แอปเสียง